เปลี่ยนข่าวดีกว่าพูดแล้วอายตัวเองนะครับ
<laughs> ครับผมมาถึงคนนี้กันบ้างดีกว่าครับกับดารารุ่นเก่านะครับเรียกว่าโอ้โหชีวิตคนเราเนี่ยมีทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงเป็นธรรมดานะครับนั่นก็คือคุณสีดาพัวพิมลครับก็ล่าสุดก็ออกมาอัปเดตชีวิตนะครับว่าที่หายไปเนี่ยโอ้โหลำบากมากๆถึงขนาดกับทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยเหลือเงินแค่10
ครับ ครับผม
บาทติดตัวคุณไปติดตามกันครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับเมื่อสีดาพัวพิมลนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือครับเปิดใจถึงชีวิตสุดรันทดนะครับหลังจากต้องขึ้นศาลเพราะว่าคดีฉ้อโกงครับแต่ว่าพลิกกลับมาชนะคดีได้ทั้ง3ศาลครับแต่ว่าในความโชคดีก็ไม่ได้แลกมาด้วยความง่ายนะครับเพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยต้องผันแปรมาเป็นเด็กเสิร์ฟทำงานแลกข้าวไปวันๆซ้ำร้ายนะครับบางวันเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
มีเงินติดตัวเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองพัด
โอ้โหข้าวซื้อไม่ได้เลย
ใช่นะเพิ่งมาวันนี้นะฮะเจ้าตัวก็รู้สึกว่าแปลกใจที่ไม่ได้เจอกับนักข่าวเยอะขนาดนี้ครับตั้งแต่โดนคดีครั้งแรกเนี่ยยังจำเหตุการณ์ครั้งนั้นอยู่และเจ้าตัวก็บอกเรื่องราวความทุกข์ยากที่ผ่านมานะครับว่าเป็นเพราะตัวเองเนี่ยที่หมุนเงินผิดกู้นอกระบบครับจนต้องรบกวนคนอื่นแล้วก็หลังจากมีคดีเนี่ยบ้านก็ถูกยึดนะครับต้องมาอาศัยอยู่กับคนอื่นตลอด3
ครับ
ปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้องเขาบอกว่าที่3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทานไข่ต้มทุกวันนะคุณ
อ๋อ
บางวันก็มาทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารของเพื่อนครับจนมาวันนี้นะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ยิ้มได้อย่างเต็มที่แต่เจ้าตัวก็พร้อมรอโอกาสที่จะเข้ามาเพื่อปลดหนี้ครับผม
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้พิสูจน์ว่าเราไม่ได้ฉ้อโกงใคร แล้วก็ไม่ได้หลอกลวงใคร เราทำงานจริงๆ ก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ของคนคนหนึ่ง ไม่พอใช้ก็ต้องพอค่ะ ต้องอยู่ให้ได้ ที่เกิดขึ้นกับปัญหาชีวิตเนี่ย เราไปโทษอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เราก็ต้องโทษตัวเราเองที่เราคิดผิด ที่เราไปหมุนเงินในการทำงานผิดทิศผิดทาง ยังมีค่ะ อยากจะหมดหนี้เหมือนกัน แต่มันก็ยังไม่มีอะไรที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ ก็ยังคิดอะไรไม่ออกอะค่ะ แต่ตอนนี้มันก็สบายใจขึ้นที่ว่า ตราบาปที่เรามีมาเนี่ยในชีวิตเรา อันนี้มันก็ฟ้องแล้วว่า เราเป็น ผู้ที่ถูกต้อง จะว่าน้อยใจในชะตาของตัวเองไหมไม่อะเพราะว่าเราไปลิขิตของตัวเราเองมากกว่า แล้วเราไปโทษใครก็ไม่ได้ ก็ต้องโทษตัวเราเอง แล้วก็จำไว้ว่าให้รู้จักเข็ดและรู้จักจำ แล้วจะไม่ทำมันอีก ทุกคนก็อยากได้โอกาสนะคะ ตัวพี่เองพี่ก็อยากได้โอกาส แต่เราจะได้รับโอกาสนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้
นี่นะครับก็เป็นคำสัมภาษณ์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสีดาพัวพิมลก็เป็นนักแสดงมากความสามารถอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็เป็นคุณแม่ของนักแสดงผู้ล่วงลับอย่างคุณอ๊อฟอภิชาติครับซึ่งก่อนจะเกิดคดีนะครับเจ้าตัวก็มีผลงานละครเรียกได้ว่าแทบทุกช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น3 5 7 แล้วก็ 9 ครับก็มีละครนะครับไม่ว่าจะเป็นร่มฉัตรมายาสีเงินเบญจรงค์5สีปัญญาชนก้นครัวนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เช่นรักเธอสุดหัวใจสะใภ้ลูกทุ่งยอดอนงครับนับจากนี้นะครับก็เชื่อว่าโอกาสในวงการบันเทิงของเธอเนี่ยจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจากความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเธอเองครับ
ความจริงข้างในใจ อยากมีเพียง
นะครับผมว่าไอ้เรื่องกู้เงินนอกระบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
มันอันตรายมากเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงมากเลยนะครับแต่ว่า
ใช่ แล้วก็มันแบบถ้าเกิดเราหมุนไม่ทันเนี่ยมันโอ้โหเรียกว่าลำบากมากนะแบบนี้
บางทีดอกยังไม่ทันจ่ายก็โดนไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ควรเลยนะครับผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับคุณสีดานะครับให้กลับมาแข็งแรงได้เร็วๆนะครับ
เออ ยังไงก็ผู้จัดละครคนไหนที่มีบทละครอะไรก็ลองส่งไปให้เขาได้นะจะได้กลับมามีรายได้แล้วก็มีงานในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งเอาใจช่วยครับ
ครับ ส่ง ใช่ ส่งให้ผมบ้างก็ได้นะครับ
<laughs>